เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาเร็วๆเอาโทรศัพท์มาสิ โทรศัพท์อาจจะถ่ายอีกด้านไหมกูจะเอาไลน์
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค ตุบตาบตุบตาบ PIZA
อุ้ยหล่น <laughs> ว้า โอ้
มันร้อนนะครับทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลัส มองทำไมสำหรับวันนี้ทุกคนก็แบบว่า ฮอปเราอยู่ไหนแป๊บนึง สำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าผมก็อยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยกรุงเทพอะฮะตอนนี้ก็วันนี้ผมไม่มีเรียนไงเลยแบบว่ามาถ่ายคลิปแบบสบายๆสักหน่อยนะครับซึ่งวันนี้เรามีภารกิจที่โอ้โหเราคิดที่อยากจะทำมาตั้งนานแล้วครับทุกคนนี่ก็คือภารกิจนี้เลยทะเดมส่งฟรีแลกไลน์อะวันนี้เนี่ยผมจะมารับส่งนักศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบไม่มีรถหรือแบบน้ำท่วมหรือแบบไม่ขี้เกียจเดินนะครับผมก็จะไปส่งนู่นเลยส่งถึงหน้ามอเลยวันนี้นะครับก็ได้รถ Lamborghini นะฮะ Gallardo นะครับของพี่ชายผมเองนะฮะ <coughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูพี่ชายผมดีกว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอันนี้คือพี่บอยสติกเกอร์บิ๊กซีปากน้ำร่มเกล้าลาดกระบังแขกร่มเกล้านะฮะ
จบเลยไม่ต้องไปหาแล้วช่องกู
ก็คือพี่บอยนะวันนี้ก็เป็นพี่ชายที่ให้ยืมรถ
<laughs> ก็
Lamborghini
ครับ
คันนี้นั่นเองนะจริงๆพี่บอยไม่ค่อยอยากมาหรอกพี่บอยอ่ะเขารักเมีย
ครับ ที่สุดแต่เมียเคยเข้าใจผมไหม
ที่พี่บอยมาคือผมเรียกร้องผมแทบกราบเลย
ผมชอบอ่ะ
วันนี้
รถฟรีแจกไลน์นะฮะ
ขอบคุณพี่มากเลยที่ให้ยืมรถ
ส่วนพี่เอาไปร้านกาแฟแถวนี้แล้วกัน
ฝากร้านหน่อยพี่ฝากร้านหน่อย
อ่ะฝากช่องก่อนช่องพี่บอยนะฮะบอยสติกเกอร์ปากน้ำนะฮะแล้วก็ฝากลิงก์ด้านล่างด้วยเอาไปลงลิงก์ด้วยนะ
ได้พี่
พี่จะไปรอร้านกาแฟแล้วกันให้เขาแบบไปโชว์เหลือครับโอเคครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปยืนเริ่มภารกิจตามจุดเรารถต่างๆเลยดีกว่าไป โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นที่ลานจอดรถไงเผื่อว่ามีคนแบบว่าอยากที่จะไปหน้ามออะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราก็จะมาดักรออยู่ตรงนี้โดยการถือป้ายนี้เดี๋ยวจะให้ตากล้องไปแอบนะฮะเราจะมีตากล้องอยู่2คนนะฮะตากล้องตรงนี้เดี๋ยวจะไปแอบแล้วก็อีกตากล้องตรงนู้นไม่น่าเห็นมั้งโอ้ร้อนตูดก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอายังไม่ได้ปิดเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้รอเวลาก่อน บีเบล ไปปะ
ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เรามีไลน์กันยัง
มีแล้วมีไลน์แล้ว
อ๋อเหรอ
แต่เบลน่าจะลบแล้วมั้ง
เอามา add ใหม่มา
จริงปะเนี่ย
add ใหม่
ทีมงานกูเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาเร็วๆเอาโทรศัพท์มาสิ โทรศัพท์อาจจะถ่ายอีกด้านไหมกูจะเอาไลน์ โอเคเบลอันนี้มันนอกบทเนาะแต่ก็ได้แหละอ๋อโอเคปั๊บ
มีปะอ้าวมีอยู่แล้วนี่
โอเคไปขึ้นรถ
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวไปส่งที่รถนะ
พิซซ่าจัดไป go go
โอเคเราได้เหยื่อรายแรกของวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปส่งบีเบลบีเบลบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งบีเบลก่อนนะครับบ๊ายบาย ต้องถามคุณเบลก่อนว่าคุณเบลเคยนั่งแลมโบมาก่อนไหม
เหมือนเคยครั้งหนึ่ง
ที่โอปาทาชิปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ช่างมันเถอะ <laughs>
รถใครนะรถเอาพูดโป๊ะเฉยเลย
ช่างมันเถอะนะ
บีเบลมาทำอะไรในมอ
ถ้าบอกมาถ่ายคลิปนี่ก็จะโป๊อยู่นะ
จริงๆวันนี้เราลงคลิปพร้อมกัน
ใช
เราลง่คลิปวันเดียวกันนะแล้วก็ใครที่อยากจะดูคลิปผมกับบีเบลก็ไปตามดูได้ที่ช่องบีเบลนะฮะ
ช่อง ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างบีเบลไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่เจอนานมากเจอหน้าไส้นี้อุ๊ยทำไมหล่อขึ้น
ขอบคุณนะจมูกซีรีส์ใหม่
เหมือนรถเลยชีวิตเรื่อย
แล้วเป็นไงบ้างความรักสมัยนี้ได้ข่าวไปออกเดทถ่ายคลิปนี่มีอะไรกันแบบนอกจอหรือเปล่าเนี่ยครับ
ๆมาเพื่อนกันเพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกันก็ตกใจหมดนึกว่าผมจะไม่มีสิทธิ์ซะแล้ว
มายังมีสิทธิ์อยู่
<laughs> มีสิทธิ์อยู่แปลว่าไม่มีสิทธิ์จ้า
<laughs> เอาเหรอใครบอกคำนี้
ไปเรียนอยู่ปีไหนละ
อยู่ปี3แล้วอีกปีหนึ่งก็จบแล้วจ้า
จริงๆอ่ะเราเคย ถ่ายคลิปร่วมกันไปเมื่อประมาณ
ปีก่อน
ปีก่อนเนาะ
เฮ้ยถึงซ่าดีกว่าซ่ามีความรักบ้างหรือยัง
ยังไม่มีหรอกโอ้โหใครจะมีความรักเขาก็โฟกัสแต่เรื่องงานกับเรื่องเรียนเท่านั้นแหละ
แต่ถามว่าอยากมีไหม
ยาก
อยากเธอ
<laughs>
ให้มันได้อย่างนี้
ถามสเปคหน่อยดีกว่าสเปคบีเวลเป็นไงถ้าให้ทายนะน่าจะชอบแบบว่าขาวตี๋สูงอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่แต่
ไอ้นั่นไงเห็นไหมโอ้ยคนแบบผมมันไม่มีสิทธิ์หรอก
ไม่แต่จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นที่แบบว่าตัวจริงแล้วแบบโอเคมากกว่าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยคนนี้แม่งไม่ขาวคนนี้หน้าไม่ตี๋คือแบบว่าไม่ใช่
อ๋อ อุ้ย อ๋อไม่ใช่เนาะ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
มันไม่มีอะไรตายตัวของนี้มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า
เอ๋ตบมือค่ะ
อะไรเนี่ย
<laughs> เอง
ไม่ตรงสเปคคือไม่เป็นไรเลย
อย่างนี้ก็
ใช่
Motoplaza ก็มีสิทธิ์อะดิเอาไปนะ
เอาเราอย่างนี้สมายอ่ะสมาย
อะไรบีเบลรู้จักสมายได้ยังไงไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็เรา เอ้ยเรา
ไม่มีอะไรหรอก
นี่เราแบบแอบคิดจริงนะเนี่ยว่าแบบคุณแบบมี something อะไรอย่างนี้
บ้าบอก็เหมือนบีเบลนั่นแหละที่เอาแบบว่ามาออกเดทแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
<laughs>
A few moments later.
อันนี้รถเบลปะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวส่งที่รถนะ
โอเคบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบีเบลเจอกันนะเจอกัน โอเคครับก็แบบว่าไปส่งบีเบลมาเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราหาเหยื่อรายต่อไปกันดีกว่า เหมือนในนี้ปะคนที่นี่ปะ เหมือนกูเหมือนคนที่เป็นนักมวยปะคนเป็นนักมวยดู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 
โทษนะคะ อันนี้ ส่งฟรีแลกไลน์ยังไงอะคะ
ก็คือไปส่งฟรีครับแต่ว่ามีข้อแม้ต้องแลกไลน์
จริงเหรอ
หน้าเราคุ้นๆนะหน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ
อยากไปหน้ามอได้ไหม ไปหน้ามออะ
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอคะ
แต่ว่าไปส่งได้ไปส่งได้
ได้ใช่ไหม
ได้แต่เรายังไม่มีไลน์นี่เป็นแต่ IG
อ่ะ
โอเค ตุบตาตุบตา PIZZA 2 2 โอเค อย่าลืมทักมานะโอเคเดี๋ยวไปส่งที่ไหนนะ
ขอบคุณ อืม หน้ามอ หน้ามอได้ไหม
ไป ได้
ต้องคาดเบลไหมอะ
ค่ะ โบกี้วันนี้ไปไหนอ่ะ
วันนี้จะไปหน้ามอค่ะ
หน้ามอใช่ไหม
ใช่
โอเคเว้ยเราไม่ได้เจอกันนานมาก
นานมาก วันนี้ไปถ่ายงานให้เพื่อนมา
นี้ เป็นไงบ้างความรู้สึกรถคันนี้มันหล่อไหม
มันหล่อกว่าซ่าอีก
ใช่ไหม เฮ้ย
พูดเล่น
ลงจอดตรงนี้เนาะจอดนี้เลยเนาะ
เฮ้ย พูดเล่นพูดเล่นมันตื่นเต้นไม่เคยยังไม่เคยนั่งพูดจริง
ไม่เคยนั่งอันนี้คือรถอะไรรู้ยัง
ยังไม่เคยนั่ง รถอะไร
Lamborghini อันนี้เป็น
<gasps>
Lamborghini Gallardo LP 560-4 Spider นะ
อะไรโรนัลโดนะ
วันนี้จริงๆจะมาหาสาวแบบว่าหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยมาแบบว่าช่องเราแต่มันไม่มีเลยอ่ะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยไง
ครั้งแรกครั้งแรก ใช่ อะจริง
วันนี้เป็นวันหยุด
แล้วเราแบบผ่านมาพอดีไง
จริงตามมาจากไอจีปะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
เห็นซ่าโพสต์อ่ะเลิกเย็นมีรถกลับแล้วอะไรแบบนี้ เพราะว่าเย็นๆมันชอบไม่มีรถราง
ใช่สิเราก็ได้เป็นเราก็เป็นได้แค่คนขับรถให้เธอได้ข่าวโบกี้เป็นนักร้องอยากให้แบบสักหนึ่งผลงานเพลงพร้อมกันไหม
อ่ะโอเค
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอเคเพลงนี้นะคะทุกคน อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อยเพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัด เพราะที่เธอทำฉันแสนดีเธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัด เอ๊ะ เอ๊ะ
ถูกปะ
เออ
เราถูกแล้วแต่ก็ดีนะข้อดีของการที่ไม่ได้รับผู้หญิงแปลกหน้าก็คือเราสามารถคุยกันได้ขนาดนี้เพราะผ่มจริงๆผมเป็นคนขี้อายแล้วก็เขินกล้องมากๆ
นี่ ใช เหรอ เอ้ยมันแบบมันสบายเหมือนกันนะเนี่ย เคยคิดว่า โอ๊ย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  คือกำลังจะบอกว่าแบบเคยคิดว่านั่งรถแบบเนี้ยมันจะเมื่อยหรือเปล่าวะนึกออกไหม
มันเมื่อยนะถ้าขับไกลอ่ะ
อ๋อ เออ แต่ว่าถ้าณจุดๆเนี้ยทุกคนมันสบาย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไปรับสาวคนไหนต่ออีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเหลืออีกคนหนึ่งเพราะตอนนี้แสงจะหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวรอรับอีกสักคนแล้วก็เดี๋ยวกลับเลย
รับสาวหลายคนจัง แล้วก่อนหน้านี้รับใครมาแล้วอ่ะ
ไม่มี
เอ้ย เราเป็นคนแรกเหรอ
ใช่เป็นคนแรก
ผู้ชายนี่โกหกเก่งทุกคนหรือเปล่า
บ้าบอไม่เคยโกหกใครหรอกเดี๋ยวเราส่งให้ตรงด้านซ้ายตรงนี้เนาะ
ได้เลยขอบคุณมากเป็นพระคุณอย่างสูง
ตรงข้างหน้า
คนที่ดูอยู่ก็คงอยากมานั่งตรงเนี้ย เอาดีๆ เออ ตรงนี้ตรงนี้ได้คำซามิดา
เป็นไง
ตื่นเต้นและดีใจและปลาบปลื้มมากจริงๆแล้วเนี่ย รอผู้ชายมาเปิด
เปิดให้หน่อยกดไง
โอ้ จริงปะเนี่ย
บ๊ายบายเจอ กันเจอกัน
Thank you บ๊ายบายเจอกัน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไปส่งปุกกี้มาที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปรับอีกสาวหนึ่งกันดีกว่า เหลืออีกแค่สาวเดียวเท่านั้นที่เราจะไปรับนะไป
2,000 years later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนลีดมออยู่หลังมอตอนนี้ลีดมอก็เขาเรียกได้ว่ากำลังที่จะเลิกเขาบอกว่าเลิกทุ่ม 20เนาะตอนนี้เหลือประมาณ5นาทีเดี๋ยวจะเลิกแล้วเดี๋ยวผมจะรอดูแล้วกันว่าลีดมอตัวท็อปของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเขาจะจัดจ้านในย่านนี้ขนาดไหนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอนั่งรอก่อนแล้วกันนะครับ
A few moments later.
อยู่หลังมอจ้า
ถ่ายคลิปเสร็จยัง
ทำไมอ่ะจะมาเหรอ
หนูเพิ่งเลิกซ้อมเนี่ย
ซ้อมลีดอะนะ
ก็ว่าจะให้พี่พิซซ่าไปส่ง เห็นอัพใน story
อ๋อได้มาเลยมาเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเดินไปค่ะ
โอเคจ้า ยอดหญิงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเป็นไงเอ้ยนี่กล้องตากล้องมึงไม่ต้องมาแอบออกมาอันนี้เห็นโพสต์ไปตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะ
ใช่เห็นเพิ่งเห็นเพราะว่าเพิ่งซ้อมเสร็จไง
ใช่จริงๆวันนี้คนมันไม่ค่อยมาทุกคนเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็จริงๆวันนี้ไม่มีเรียนแหละคนก็เลยไม่ค่อยมานะวันนี้จะไปไหนเนี่ย
ใช่ จะไปหน้ามอไปส่งเลยสิ
เอาคันนี้ไปเลยนะ
ใช่นั่งฟรีด้วย <laughs> ไปส่ง
ไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปส่งยอดหญิงแล้วหน้ามอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไปมืดดึกดื่นแบบนี้ไม่มีใครแต่กล้องกลับเองนะ
Yeah.
เจอกันเจอกัน โอเค ขึ้นมาเลยยอดหญิงเอาขาเข้ามาข้างหนึ่งก่อนแล้วก็นั่งเลย ตุ่ม
นี่
เตี้ยปะ
เตี้ยมากอ่ะ
ไม่ถึงพี่อะเตี้ยปะ
ไม่หรอก
งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยนะ
ใช่
ไป
ไม่ซิ่งนะ
ไม่ซิ่งเอาอะไรมาซิ่งล่ะ
<laughs>
โอเค
แล้วก็คือขับออกไปคนก็มองเต็มเลยนะ ครั้งแรก
โอ้ยแต่ตอนนี้มืดมากเลยนะ
ใช่
ว้ายผี
ตกใจอ่ะ
เฮ้ยแกล้งสาวหน่อยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยว่าที่นั่งแลมโบกินี่
ใช่ครั้งแรกในชีวิตด้วย
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมาก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึกแรก
ครั้งแรกที่เห็นก็คือแบบหูรถใครเนี่ยตอนแรกคิดว่าพี่พิซซ่าขับเบนซ์มาเบนซ์อันนั้นอ่ะ
อ๋อ เบนอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลัง
เออแล้วทีนี้ก็แบบว่าพอมาถึงเอ้าเอาแลมโบแลมโบใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสวยมาก
ขอบคุณนะ
<laughs>
อันนี้เขาเพิ่งซ้อมลีดกันเสร็จเหรอ
ใช่ใช่
ลีดเป็นไงบ้างปีนี้
ปีนี้อุ้ยรุ่นน้องน่ารักมากเลยแต่ละคนสวยๆทั้งนั้น
น่ารักไหม แล้วทำไมไม่เอามาออกบ้าง
น้องซ้อมไงตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะมาถ่ายทันตอนแรกหนูเห็น story พี่พิซซ่าแล้วก็แบบ
โอ้ลงมาตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3คุณนะ
ใช่ก็เลยโทรมาถามก่อนไงว่าแบบว่าเอ้ยเสร็จยังอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อุ้ยหล่น <laughs> ว้า โอ้ อุ้ยมันแรงต่างกันมากอ่ะสุดปังของพี่พิซซ่าคือแบบว่าแรงแล้วนะ
คันนี้คือ10สูบ500กว่าม้า
อือหือ
เรียกได้ว่ารถธรรมดา100กว่าม้านี่ก็คือแรงแล้วแต่นี้500กว่านะ
ของพี่พิซซ่ากี่เท่าไหร่
200กว่า
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้ามือหนึ่งก็20กว่าครับ
<laughs> แล้วพี่พิซซ่าจะซื้อตอนไหนนะ
ตอนที่ราคามันเหลือประมาณล้าน2ล้านน่าจะซื้อได้
โอ้
โอ้ยแต่ว่ามอตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะ
อุ้ย ใช่แบบเย็นสบายใช่
ปิดท่อเสียงท่ออะไรอย่างงี้อันนี้คือเสียงท่อแบบปิดแล้วนะ มันก็จะยังดังๆอยู่แต่ว่า ถ้าเปิดเนี่ยมันจะลั่นมากแต่ว่าเราก็เกรงใจ ทุกคนอะไรอย่างงี้นะแต่ไม่งั้นเราจะมาถ่ายในมอไม่ได้โอเคถึงหน้ามอแล้วลงไปเลย
ใช่ อ้าว
เราเล่นโอเคทุกคนถึงหน้ามอแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแวะส่งน้องน้ำตาล
<laughs> เอ๊ะ
แวะส่งน้องยอดหญิงก่อน
ใครนะพี่น้ำตาลอ่ะโอเค
โอเค
ถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง
นั่งแล้วแบบว่าชอบมาก
ตื่นเต้นไหม ขอบคุณครับบ๊ายบายอ้าวเฟิร์สไอ้เฟิร์สมา
สวัสดีค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยทำไมมาทำหน้าแบบนั้นอ่ะ ทุกคนมีคนมาหาด้วยล่ะใครมานะ
เอาแฟนไปไหนมา
อะไรนะ
เฮ้ยเอาเพื่อนกูไปไหนมา
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> เคลียร์กันเองนะจ๊ะอันนี้พอดียอดหญิงโทรมาให้ไปรับอะครับก็เลยไปรับ
ใช่
ก็เขาไปซ้อมลีดไง
อ๋อซ้อมลีด
กูก็อยู่เด็กลีดคณะอื่นอยู่
อืม อ๋อ
โอ้ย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 ไม่เกี่ยวนะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปหลังมอไปปิดคลิปก่อนดีกว่าโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันหลังมอ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับวันโอ้โหวันนี้จะบอกตรงๆว่าเหนื่อยมากๆเรามาตั้งทีมถ่ายกันตั้งแต่ว่าบ่าย 3กว่านะทุกคนจนตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าแล้วก็จริงๆได้สาวไม่เยอะหรอกสาวหน้าแบบว่าอาจจะแบบเคยเห็นในช่องเราไปแล้วบ้างบางคนอะไรอย่างงี้ก็ตามมาจาก story ทุกคนก็เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับวันนี้เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกแล้วนี่ส่งฟรีแลกไลน์นะครับถ้าใครอยากมาให้สู้กูตามมันน่ะถ้าใครอยากให้มี EP ต่อก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งและที่สำคัญนะครับนี่พี่ผมยังไม่กลับเลยพี่บอย เป็นไงบ้างพี่บอยวันนี้
คุณใช้ตั้งแต่เช้าอ่ะ คุณก็มาแบบ คุณใช้ยันดึกเลยอ่ะ
อย่าลืมเฮ้ยเร็วๆนี้ผมมีโปรเจกต์พูดไว้หลายคลิปแล้วว่าจะไปทำสีอะนำแน่นอนรอรถว่าง เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวไปทำสีอะไรแล้วค่อยว่ากัน
เราอุบไว้ก่อน
แต่ถ้ามันไปทำที่อื่นนะมึงเจอกูแน่
<laughs> โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บอยมากๆเลยถ้าสมมุติว่าผลตอบรับดียังไง
ครับ
อาจจะมี EP หน้านะพี่
EP หน้าได้เลยครับ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกใครที่รับใช้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยสักกะโบ
ฝากช่องพี่บอยด้วยนะครับบอยสติ๊กเกอร์บิ๊กซีปากน้ำนะชื่อนี้นะฮะมีรายการคอนเทนต์แต่งรถชื่อนี้การันตีสับไว้สับไว้สับไว้สับกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง ถ้ามึงตัดของกูออกนะ